ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เด้อครับเด้อ มาโรงพยาบาลครับพี่น้อง เอาใจละ <laughs> พาแม่ออกมาครับ พาแม่ออกมาหาหมอครับ บ่าวกายคุณถาวรเวนัง ขอสวัสดีทุกท่านเนาะครับเนาะ พาแม่ออกมาหาหมอพี่น้องผม พาแม่ออกมาหาหมอ นะครับ ทางหลังเฮา เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่ง นี่นะครับ เบื้องหลังเฮา ทางหลังทางหน้าพุ้นละพี่น้องผม พาแม่ออกมาหาหมอครับผม พาแม่ออกมาหาหมอ ต้องไปหาหม่องหุมๆ คุยเนาะครับเนาะ ต้องไปหาหม่องหุมๆ คุย หม่องใดเหรอ โอ้ย โดนๆ มาเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง หม่องใดมันหุม ครับผม บ่าวมีพยายามให้กล้องนี่ พยายามให้กล้องมันบ่ฮ้อนครับ คันถ่ายทอดสดไปแล้วคันกล้องมันฮ้อนหลายจั่งสิบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิบ่ดี พาแม่ออกมาหาหมอครับ มาตรวจภายในว่าซั่น เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ จักสิเป็นหยังกะจั่ง เดี๋ยวบ่าวมีสิมาอัปเดตข่าวอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ บ่าวมีสิมาอัปเดตข่าวอีกทีหนึ่ง ต้มปลาค่อ <laughs> สวัสดีครับคุณเอฟดี บ่าวมีพาไปดูพยาบาลสวยๆ แน่ แม่นบ่ครับ เอา เดี๋ยวย่างไปครับผม เบื้องหลังบ่าวมีก็เบิ่งเอารถทางพุ้น รถทางพุ้น แล้วก็รถทางพี้เนาะครับเนาะ ไกลพี่น้องผม ครับ ถามว่าเบื้องหลังก็นี่แหละพี่น้องผม เบื้องหลัง เบื้องหลังเป็นโรงพยาบาลนะครับ เบื้องหลังนะครับเนาะ เป็นโรงพยาบาล ครับผม คนดีล้วนบ้านเฮาเป็นจั่งใดบ่าวมี โควิดก็อันตรายอยู่ครับ อันตรายอยู่นะครับ ใส่บ่เด้อครับ แม่นบ่ครับผม อันตรายเนาะครับเนาะ ครับ แม่ออกอยู่ข้างบนครับผม แม่ออกอยู่ข้างบน คุณหมอเพิ่นบ่ให้บ่าวมีเข้าไป คุณหมอเพิ่นบ่ให้บ่าวมีเข้าไป เพิ่นว่าญาติเข้าไปผู้เดียวพอว่าซั่น ก็คือน้องเปรี้ยวผู้เดียวเนาะครับเนาะ ที่เข้าไปน้องเปรี้ยวผู้เดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม น้องเปรี้ยวเข้าไปผู้เดียวกับอีสานบ้านไข่หนุ่ยครับ มาตรวจภายในครับ หมอเพิ่นนัดที่แรกเขาไปคลินิกแล้ว บัดที่นี่ไปคลินิกแล้วที่นี่ เพิ่นบ่แน่ใจ เพิ่นก็เลยส่งโตมาโรงพยาบาลครับ อยากเบิ่งพยาบาลงามๆ ก็เบิ่งบ่ได้พี่น้อง เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่ให้ขึ้นไป เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปพี่น้องผม ก็พุ้นละ บ่าวมีเลยว่ามาถ่ายทอดสดอยู่ทางนอก คนหลายพี่น้อง พุ้นล่ะครับ ไปไสก็บ่ได้พี่น้องผม คันสิเข้าไปก็ย้านเพิ่นให้ว่ามาถ่าย ห้ามถ่ายรูปหรือบ่ ห้ามถ่ายเพิ่นอยู่บ่ จั่งซี้นะนี่พี่น้อง เดี๋ยวมีเรื่องเว้าให้ฟังอยู่พี่น้องผม เดี๋ยวกาพุ้นล่ะครับ โรงพยาบาลเฮาบักใหญ่ เดี๋ยวมีเรื่องเว้าให้ฟังอยู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมีเรื่องเว้าให้ฟังอยู่ ว่ามีมาแต่ตี 5 มาแต่ตี 5 พี่น้องผม มาแต่ตี 5 บัดทีนี้ อันพยาบาลเพิ่นบอกหม่องผิดหม่องถูก รวมกันแล้วสี่เทื่อ สี่หม่อง สามสี่หม่องอะ จั่งไปถืกหม่อง มันก็ถามว่ามันเสียความรู้สึกบ่ ก็เสียเด้พี่น้อง คันแบบเฮาโทษถามแม่นบ่ เฮามาแต่ตี 5 พุ้นว่าสิมาจองคิวหม่องหั้นหม่องนี้ แต่ก็คือว่าล่ะครับ ว่าพอมันผิดพลาดแล้ว แล้วสิจั่งใด ว่ามีมาแต่ตี 5 เกิน 11 โมงนี่ มันโดนโพดเนาะครับเนาะ เอามาหาฮ่มดีกว่าพี่น้องผม เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันแดด เดี๋ยวกล้องพังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกล้องสิพังกัน มาถ่ายอยู่ฮ่ม นัดเข้าไปทีแรกเพิ่นบอกมาทางล่างแม่นบ่ครับ เดี๋ยวสิขออนุญาตเว้าให้ฟังตรงๆ ครับ มาทางล่าง บัดทีนี้พอบอกไปทางล่างแล้ว บ่ถืกเพิ่นว่า บ่ให้เฮาไปทางเทิง อันนี้คือเสียเวลาขั้นตอนขั้นที่หนึ่งแล้วเด้ เพราะว่าเฮามีใบส่งตัวเนาะครับเนาะ คันจริงๆ แล้ว คันเฮามีใบส่งตัวจั่งซี้ เพิ่นก็น่าสิแบบว่า ซี้หม่องไปเลยว่าสิไปส่งหม่องใด ชี้จุดแม่นบ่ครับ บอกให้เฮาไปอ่านเอา เฮาก็สิพ้ออยู่นั่นนะ อันนี้บ่แม่น ขึ้นไปทางเทิง บ่เสียเวลาอยู่นี่ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วแม่นบ่ ขึ้นไปทางเทิงอีก บ่แม่นอีก ให้ไปเปลี่ยนใส่ซิ่น ให้ไปใส่ซิ่นถ่าหมอว่าซั่น ไล่จากหม่องอิหยังก็ศัลยกรรม เรามาผ่าตัดใหม่ ให้ไปใส่ซิ่นถ่า แล้วบอกว่าบ่แม่น อันสิมาตรวจนี่บ่แม่น ไปเปลี่ยนเป็นกางเกง บ่ต้องใส่ซิ่นว่าซั่น ก็งง บ่าวมีก็งง บาดบ่าวมีบ่ได้ขึ้นไปนะ อีสานบ้านใครนี่มาส่งมา ก็มาโรงพยาบาลแหละครับผม ผู้ใดที่เข้ามาทีหลัง ฝากบอกหมู่บอกพวกนี่เด้อครับเด้อ บ่าวมีมาโรงพยาบาล โอ้ย เพิ่นน่าสิไอ้นี่เนาะครับ น่าสิฟิกได้ มันสิเสียเวลา ผมว่ามันเฮ็ดให้คนผู้ที่ถ่าคิวถ่าใดมันเสียเวลาซื่อๆ แต่บ่าวมีก็เสียเวลาอยู่ มาถ่าคิว ก็บ่ได้ว่าดอก เฮามาหาหมอนะครับ แต่ตี 5 บ่าวมีก็คิดว่าคันสิได้กลับก็เป็นบ่ายๆ พุ้นล่ะพี่น้องผม อันนี้มาโรงพยาบาลแค่ส่งตัวมาตรวจจากคลินิกเด้นี่ มันน่าสิเข้าไปถึงห้องตรงเลยได้แม่นบ่ครับ ตามหลักความเป็นจริง คันมาเจอแบบนี้มันก็จักสิว่าจั่งใด มื้อแลงจักสิได้ไปบ่ได้ไปครับ ต้องเบิ่งอาการของอีสานบ้านไข่นุ้ยก่อนเนาะครับเนาะ ว่าอาการเพิ่นเป็น เพิ่นสิเป็นจั่งใดอะนะ ให้หมอก็ภาวนาบ่ให้เป็นหยังหลายเนาะครับเนาะ แต่แค่มาตรวจเพิ่นบ่แน่ใจซื่อๆ เพิ่นตรวจว่าสิมาปรึกษาเรื่องลูกเรื่องเต้านั่นล่ะพี่น้อง บาดที่นี้ เพิ่นส่องกล้องซะล่ะ หมอเพิ่นบ่มั่นใจ เพิ่นเลยว่าเครื่องอยู่โรงพยาบาลมันใหญ่กว่า มันดีกว่า มันมี มันหลายกว่าจั่งซี้นะ เพิ่นกะเลยส่งมาโรงพยาบาล เดี๋ยวได้ข้อมูลข้อสรุปจั่งใด เพิ่นว่าจั่งใด เดี๋ยวบ่าวมีสิไปเฮ็ดคลิป แล้วก็คือสิอาจสิถ่ายทอดสดให้ฟังมื้อแลงเด้อครับเด้อ นะครับ มื้อแลง เว้าพื้นโรงพยาบาลบ่าวมีบ่อยากมาพอเม็ดดอกพี่น้องผม มาแล้วมันบ่ไอ้นี่แหม คนก็หลาย ผู้ถ่าก็ถ่าเด้เดี๋ยวนี้ โควิดก็ตาย้าน เพราะว่าเพิ่นคัดกรองเจนี่ ขึ้นไปยาก บ่าวมีขึ้นไปบ่ได้ มีน้องปายกับน้องไข่นุ้ยขึ้นไป นอนอยู่กับหมอเลยบ่าวมีว่าซั่น โอ้ย บ่ได้ดอกครับ บ่าวกายกับน้องเปรี้ยวขึ้นไป บ่าวมีนั่นละ ให้หมอตรวจน้ำโลด คือสิยากแท้ มันบ่ได้เกี่ยวกับบ่าวมีเด้ บ่าวกาย คือมีลูกทีหนึ่งแล้วครับ ท้องนอกมดลูก แล้วเพิ่นตัดปีกมดลูกไปข้างหนึ่ง ตัดปีกมดลูกไปข้างหนึ่งพี่น้องผม บัดที่นี่ บัดที่นี่ก็เลยมาตรวจอีกนะ บ่แน่ใจว่าสิได้บ่ได้ ไอ้น้ำแข็งใจเย็นๆ ครับผม ตั้งตี 5 พุ้นเด้อ้าย มันสิใจเย็นจั่งใด โรงพยาบาลกับโรงพักบ่มักแม่นครับผม บ่าวมีผู้หนึ่งบ่มัก บ่มัก เอาเบิ่ง ให้เบิ่งทางหน้าพี่น้อง พุ้นละครับ พุ้นละ ทางหน้าเฮาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่ตี 5 พี่น้องผม มาแต่ตี 5 โรงพยาบาลยโสธรพี่น้อง ผู้คนก็วุ่นวายดังที่เห็นเลยครับเด้อ ผู้คนก็วุ่นวายดังที่เห็น เป็นหยังบ่าวมียังบ่ไปถ่ายทอดทางใน บัดเทื่อมันเป็นข้อห้ามของเพิ่น บ่าวมีก็ย้านเพิ่นว่า ก็ให้เบิ่ง ก็ว่ามาโรงพยาบาลล่ะ พาอีสานไข่นุ้ยมาโรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับผม เมื่อยจักสิไปอยู่ไสพี่น้อง จักสิไปอยู่ไสเนาะครับเนาะ โรงพยาบาลกับโรงพักผมบ่มักแม่นครับผม บ่าวมีก็บ่มัก มันเป็นอีหยังที่น่าเบื่อ ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าเฮามา เฮาก็ใช้ 30 บาทเฮ้อ ตรวจฟรีรักษาฟรีก็จริง มันบ่มีผู้ใดอยากมาโรงพยาบาลดอกพี่น้อง คันบ่เจ็บบ่เป็น บ่าวมีโคตรเกลียดเลย โดยเฉพาะมาแล้วอันบอกเฮาไปหม่องหั้น ไปหม่องนี่ ไปถืกหม่อง ไปบ่ถืกหม่องนั่นนะครับ มันน่าหุนหวยแม่นบ่ครับ บ่าวมีมาแต่ตี 5 เด้ครับ มาแต่ตี 5 นี่ตี 5 ขับรถออกมาบึ้มๆ มาฮอดตี 5 กว่าๆ นิดๆ นี่ละ มันเสียเวลาหม่องเพิ่นบอกไปหม่องหั้นหม่องนี่นั่นนะ มันไปบ่ถืกหม่องจักเทื่อแม่นบ่ครับ มันก็หุนหวย เดี๋ยวก็ให้เปลี่ยนซิ่น เดี๋ยวก็ให้นุ่งโส่ง มันเป็นจั่งใดจั่งซั้น หมองามบ่บ่าวมี เพิ่นใส่แมสทุกคนครับ ใส่คือจั่งบ่าวมีใส่ นี่ ใส่แบบนี้ มันก็เลยเบิ่งบ่ออกว่าไผงามบ่งามเนาะครับเนาะ คุณผมมักแต่โรงแรม แม่นครับ คันโรงแรมคันมีเงินมันก็ดีแหละครับผม พาแม่ออกมาหาหมอครับ พาแม่ออกมาหาหมอเด้อครับเด้อ เดี๋ยวข้อสรุปเป็นจั่งใดบ่าวมีสิเว้าให้ฟัง คุณสุรเดช บ่าวมีเป็นหยังจะได้ไปโรงพยาบาล หมอทำงาน 9 โมงเด้อบ่าวมี แม่นครับ คือจริงๆ บ้านเฮาเพิ่นต้องพากันมาญาติจองคิวน่ะนะ หมอส่วนหมอมาก็คือส่วนหมอมาแม่นบ่ครับ หมอมายามใดเฮาก็ท่านะ เพราะว่าสิไปวางคิว วางไว้ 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 คันเฮามา 9 โมงเลยหรือ 10 โมงเลย บรรยากาศสิเป็นแนวนี้ บ่าวมีสิเบิ่ง บรรยากาศสิเป็นแนวนี้ คันมา 9 โมง 10 โมง บรรยากาศสิเป็นแนวนี้ รถสิจอดเต็มพี่น้อง รถสิจอดเต็มเลยนี่ นี่ สิบ่มีหม่องจอดรถครับ แล้วก็คิวนี่สิยาว ก็ได้กลับบ่ายบาดนี้ สิได้กลับบ่าย เพราะว่าส่วนตัวบ่าวมีก็บ่อยากกลับบ่ายแหละครับ มันก็ เฮาก็มีภารกิจเนาะครับเนาะ ท่งไฮ่ท่งนาของเฮา เดี๋ยวบ่าวมีก็ต้องไปเฮ็ดคลิปหาอยากหากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกพี่น้องผม กับอีสานบ้านข่อยเองล่ะพี่น้อง ก็เบิ่งเอา เดี๋ยว บรรยากาศเป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พุ้นล่ะครับ ทางยโสพี่น้องผม ดนๆ บ่าวมีจั่งสิมาดอก บ่าวมีบ่ลึง เว้าก็เว้าซะ ให้บ่าวมีเข้ามาในเมืองในนานี่ บ่าวมีบ่ค่อยลึงพี่น้อง บ่าวมีบ่ค่อยลึง พุ้นล่ะครับ ทางหม่องพุ้นก็เป็นอุบัติเหตุเนาะครับเนาะ ฟังทางนี้ก็หม่องเพิ่นให้บ่าวมีถ่าอยู่หม่องนี้ล่ะนี่ หม่องที่คนนั่งหลายๆ นี่ หุนหวยซั่นเด้ละบาดนี่ โรงพยาบาลเนาะ ครับ เป็นโรงพยาบาลเฮาก็ เฮาหุนหวยน่ะนะพี่น้องผม เฮาจักสิว่าจั่งใด เดี๋ยว โอ้ย เอา อยู่ทางนอกคือสิเปิดแมสได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีอยู่ทางนอก มันหายใจบ่ค่อยออกพี่น้อง อัดแมส โอ้ อยู่ทางในบ่ได้ดอกบ่าวมี ส่วนอาการของอีสานบ้านไคนุ้ยแม่ออกบ่าวมีนั่นสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวบ่าวมีสิอัปเดตอาการให้เบิ่งดอก มันก็ หมอก็ว่าบ่ได้เป็นหยัง บ่น่ากังวลดอก เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ เพิ่นว่าบ่น่ากังวล แต่ว่า เอา น้องเปรี้ยวโทรมาแล้วเนาะครับเนาะ น้องสามปอเฮาโทรมาแล้ว เดี๋ยว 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 ประชาชนต้องมาก่อนครับว่า <laughs> อยู่ในฮ่มไว้แดด แดดมันฮ้อนอีหลีครับ แดดฮ้อนอีหลี แดดฮ้อนอีหลีบ่ไหวบ่าวมี โอ้ แล้วแล้ววะนี่ นี่ครับพี่น้อง อีสานบ้านไข่นุ่ยครับ น้องสามปอเฮาเนาะครับเนาะ มาแล้ว น้องสามปอเฮา เป็นจังไดล่ะ ฮะ แล้วแล้วแม่นว่าอีสานบ้านไข่นุ่ย แล้วแล้วจ้า เอาไปซั่นพี่น้องผม ไปกัน เดี๋ยวอาการเป็นจังได เดี๋ยวบ่าวมีสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟังกันว่าอาการเป็นแนวใดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ กับอีสานบ้านข่อยเองล่ะก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเพิ่นว่าแล้วแล้วว่าซั่นพี่น้อง แล้วแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าเป็นแนวใด บ่าวมีบ่ตั๋วหรอกครับเนาะ สู้ๆ ครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ